ทุกคนเรามีเรื่องถามนิดนึงอ่ะเกี่ยวกับอาหารเช้า เราว่าหลาย ๆ คนอ่ะก็คงจะเคยกินอาหารตามรีสอร์ทตามโรงแรมเนาะคือมันก็จะมีพวกขนมปัง มีผลไม้ แล้วก็แน่นอนมันจะต้องมีไข่ไข่คนหรือที่ฝรั่งอ่ะเรียกว่า scramble egg เนี่ยเราสงสัยมากเลยว่าเขาใส่อะไรลงไปหรอ คือเห็นมาหลายที่ละเราว่าไข่มันออกเหนียวเหนียวๆไม่ร่วนที่สำคัญคือทำไมฉันกินแล้วรู้สึกหนักๆอ่ะ กินแล้วไม่ได้รู้สึกสบายตัวเลยนะอ่ะอย่างเนี้ยเมนูไข่คนของโรงแรมนี้นะคะ เราว่ามันดูเหนียวเหนียวๆอ่ะ คือเราสงสัยไงว่ามันมีอะไรในนั้น เขาใส่อะไรลงไปหรอ คือทุกคนเคยเจอไหม ยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ทุกคนเรามีเรื่องถามนิดนึงอ่ะเกี่ยวกับอาหารเช้า เราว่าหลาย ๆ คนก็เคยกินอาหารตามรีสอร์ทตามโรงแรมเนาะคือมันจะมีขนมปังมีผลไม้และแน่นอนมันต้องมีไข่ ไข่คนหรือที่ฝรั่งเศสอ่ะเขาเรียกว่า